อ่าตัวนี้เป็นนกฝึกครับ อ่า ตัวนี้เป็นปลาลอยครับกุกเดียวครับตัวนี้ อ่าเป็นคาร่มบางๆครับ เนี่ยครับ ลีลาสุดยอดครับตัวนี้ เป็นเชลยเพชรดำครับนกตัวนี้เชลยเพชรดำตัวล่าสุดด้วยครับ เนี่ย ส่วนตัวนี้ก็ฝึกต่อกันครับตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เก๋าแล้ว มีเชลยมีหยังแล้วครับตัวนี้ เชลยเพชรดำล่าสุดครับ ผมบ่แน่ใจว่า ต่อได้มาเป็นนกหลุดกรงเข้าเจ้าหรือเป่าบลูหรือปล่อยบลูนะครับตัวนี้อ่าตัวล่าสุดเลยของเพชรดำอายุกรงประมาณสามเดือนครับอ่า ผมฝึกสามไม้ ขันสามไม้เลยครับขึ้นตัวนี้นะ หางบ่เคยหักจักเทือครับเขามา เนี่ยครับ อ่าตัวนี้ มือนั้นไปต่ออยู่แถวบ้านอาจารย์โกะ อ่าอาจารย์ตั้มละหู้ครับตัวนี้ ตัวนี้ผมโมมีคลิปครับ นี่ผมเปิดแบงก์กันครับตัวนี้ อนาคตไก่แน่นอนครับตัวนี้ผมบ่แน่ใจว่า อีกอย่างหนึ่งบ่แน่ใจว่าเป็นนกหลุดพะเนียดหรือเปล่าหรือว่านกหยังหรือเปล่าบ่แน่ใจครับ ตั้งแต่มือเอามานี่ฮอดมือนี่หางยังบ่เคยหักกับเขาพะเนียดสามเทือหางก็ยังบ่เคยหักครับตัวนี้กุกเดียวครับ ขึ้นพะเนียดสามเทือขันสามเทือเลยครับ เดี๋ยวผมจะล่องขึ้นพะเนียดให้เบิ้งครับ เดี๋ยวตะคองขึ้นก้อนครับตัวนี้ ถือว่าโอเคนะครับพอได้ยินเสียงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้าเวลาเฮ็ดงานผมก่อนครับบ่เอาถิ่มไว้ครับเดี๋ยวมีนกป่าเขามา เดี๋ยวถ้ามีนกป่าเขามามัน เดี๋ยวนกป่าตัวเก่งๆเขามาตีมันเดี๋ยวมันจะลบครับ เพราะว่าฝึกนกใหม่นี่ต้องระวังครับ ถิ่มไว้บ่ได้ ถ้าเป็นลูกผสมบ่เป็นหยังครับถ้าลูกผสมอ่ะถ้าลูกผสมผมผมก็ถิ่มไปเลย ว่าลูกผสมน่ะ จะบ่ค่อยลบอยู่แล้วครับ ถ้าขึ้นแล้วขึ้นเลยครับ เดี๋ยวผมบ่ลงมาให้เบิ่งเดี๋ยวผมเก็บเก็บพร้อมเลยแหละครับ เดี๋ยวถือโอกาสเก็บเลยครับ โอ้ ตั้งกับบ่มีครับ เอาใส่ไม้สาวตั้งกับบ่ได้ ได้ดีเลย เอาดีแล้วครับ มีรถมากกับตื่นพร้อมครับ แต่อาจารย์ตั้มก็เว้าอยู่ครับเมื่อนั้นว่าเป็นนกเขาเจ้าเลี้ยงเนาะมันหลุดด้วยท่านเนี่ยครับ ผู้ดีครับนกตัวนี้ อัดกระเพชรดำอยู่ประมาณ โอ้ โดนแล้วครับ เกือบชั่วโมงได้ครับกว่าจะเก็บได้ครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับชื่นชอบก็โทรเข้ามาหาผมได้ครับ ตัวนี้เป็นนกปลาลอยด้วยครับอ่า ปลาลอยตัวนี้ผมเปิดเปิด เปิดอยู่พันสามครับตัวนี้อ่าอนาคตไก่แน่นอนครับ อ่าเปิดอยู่สิบสามใบแดงครับตัวนี้ ชื่นชอบก็โทรเข้ามาหาผมได้ครับศูนย์หกสองหกสองห้าเก้าเก้าแปดสามครับ สวัสดีครับ